มีคุณแม่ท่านไหนบ้างคะกำลังจะไปคลอดแล้วนะคะ ใกล้ถึงวันคลอดเต็มทีแล้ว รู้สึกว่าเริ่มกลัวเข้ามาแล้วนะคะ แล้วบางคนนะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องผ่าคลอดใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าผ่าคลอดเนี่ยจะต้องใส่สายสวนปัสสาวะด้วย แล้วมันเจ็บไหม มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่เรารู้ก่อนนะว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ลดความกังวลลงไปได้นะคะ ซึ่งวันนี้ครูองุ่นก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าทุกท่านนะคะที่กำลังจะไปคลอดนะคะ จะต้องเจออะไรบ้างในห้องคลอด ในฐานะที่ครูองุ่นนะคะ เป็นพยาบาลแล้วก็ดูแลคนไข้นะคะ คนไข้เด็กแล้วก็คุณแม่หลังคลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีก่อนนะ ถ้าใครที่กำลังจะได้เห็นหน้าลูกแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าเราถามว่ามันน่ากลัวไหมนะคะ ใน ในฐานะที่ครูองุ่นเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการที่แบบว่ามีลูกมาแล้วหนึ่งคนนะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในท้องอีกหนึ่งคนนะคะ ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยของครอบครัวนะคะ ที่จะมีลูกอีกคนที่สองนะคะ แต่ทีเนี้ยนะคะ ครูองุ่นก็อยากจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนาะในฐานะที่ครูองุ่นเป็นพยาบาลด้วยนะคะ ดูแลคุณแม่หลังคลอดด้วย แล้วก็ครูองุ่นก็มีประสบการณ์ด้วยในการผ่าท้องคลอดนะคะ ครูองุ่นไม่ได้คลอดเองเนาะ เพราะว่าครูองุ่นมีภาวะที่เรียกว่าภาวะความเสี่ยงอะค่ะ คือครูองุ่นอะมีความดันสูงด้วยในระหว่างที่ตั้งครรภ์ค่ะ มันก็เลยทำให้ครูองุ่นไม่สามารถที่จะคลอดเองได้ แล้วก็ครูองุ่นไม่ใช่คนกำหนดคลอดเองด้วยนะคะ คือเนื่องจากว่าตอนนั้นน่ะความดันมันขึ้นสูงปี๊ดๆมากเลย เขาก็เลยกลัวว่าจะมีผลต่อลูกในท้อง แล้วก็น้องก็แบบว่าคือหัวใจเต้นก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องรีบผ่าออกนะคะ ก็เลยครูองุ่นเลยได้ผ่านะคะ ทีนี้ครูองุ่นก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง ถ้าคุณคุณแม่ที่จะคลอดเองเนาะ อันนี้ก็จะมีคือปกติมันต้องเปิดปากมดลูกเปิดสิบ สิบเซนนะคะ แต่ถ้าเปิดหนึ่งเซนสองเซนเราก็จะเริ่มปวดท้องแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องคือมันจะเริ่มเปิดหนึ่งเซนสองเซนแล้วเข้าสาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆไล่ไปจนถึงสิบเซนอันนั้นคือเริ่มคลอด แล้วทุกคนคงถามว่า เอ๊ะ แล้วระหว่างหนึ่งเซนกับสิบเซนน่ะมันห่างกันหลายชั่วโมงไหม คือเราต้องเริ่มปวดท้องแบบนั้นนะคือไปกี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ยิ่งท้องท้ายๆอะค่ะ ท้องที่แบบว่าคือมีลูกหลายคนแล้ว คือไม่ใช่ท้องหนึ่งอะค่ะ เป็นท้องสองท้องสามอะไรเงี้ย ยิ่งคลอดง่ายเลยปากมดลูกมันจะเปิดเร็วมาก แล้วก็ปึ๊ดเดียวก็เบ่งทีสองทีก็ออกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครท้องแรกก็อาจจะ นานหน่อย แต่นะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันคงปวดมากๆเลยเนาะ มันก็ไม่ได้เหมือนเหมือนในหนังนะคะ ในในหนังมันก็จะแบบบางทีมันจะโอเวอร์ไปนิดนึงเนาะ ปวดอันนี้คือมันจะคล้ายๆปวดท้องปัสสาวะเข้าห้องน้ำอะค่ะ หรือปวดท้องแบบ ครูองุ่นว่าเราทนได้นะ เพราะว่าคุณแม่ครูองุ่นนะคะ ไปไปเฝ้าคุณแม่ที่แบบว่าปวดท้องกำลังจะคลอดลูกนะคะ ตั้งแต่ครูองุ่นเป็นนักศึกษาพยาบาลก็ไปจับแล้วว่ามี contraction ไหม contraction ก็คือมดลูกบีบรัดตัวแล้วมันก็จะแบบปวดท้องเกร็งใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ครูองุ่นถามคุณแม่แต่ละท่านว่าเป็นยังไงบ้างมันปวดมากไหมมันทรมานเหมือนจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ทุกคนก็บอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นเลยครูองุ่นไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยก็พอทนได้ถ้าเราเคยปวดท้องเข้าห้องน้ำหรือเราเคยปวดท้องท้องเสียหรืออะไรเงี้ยคือมันมันก็แบบประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วทีนี้บางคนบอกคือถ้าเราคลอดลูกเสร็จแล้วอะนะคะมันก็หายไปเลยนะคะอาการก็หายก็สบายนะคะ ครูองุ่นก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงเป็นแค่ช่วงนั้นเฉยๆนะคะแต่ทีนี้ครูองุ่นก็จะเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่คลอด คลอดเองเนาะก็จะมีแค่ปวดท้องตอนก่อนจะคลอดนั่นแหละแล้วก็แผลฝีเย็บก็เย็บตอนในระหว่างที่หลังจากคลอดแล้วแต่ก็ฉีดวัคซีนนะนะเอ้ยฉีด พวก คือยาชาก็เลยจะทำให้คุณแม่น่ะไม่ค่อยเจ็บมากเนาะจะเจ็บอาจจะรู้สึกนิดๆหน่อยๆอะค่ะนะคะแต่ก็จะจะไม่ได้ขนาดหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แผลมันจะหายเร็วนะคะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจริงๆอ่ะก็คือแผลก็หายแล้วสำหรับคนที่ คลอดเองอันนั้นจะดีคนที่คลอดเองจะหนักตอนต้นก็คือมันจะเริ่มปวดท้องแต่พอคลอดแล้วมันจะหายเร็วนะคะแต่มันจะตรงข้ามกันกับคนที่ผ่าท้องคลอดคนที่ผ่าท้องคลอดน่ะจะไม่มีความรู้สึกเจ็บท้องจะคลอดเลยอันนั้นคือไม่เจ็บเลยแต่มันจะมาเจ็บทีหลังค่ะเจ็บทีหลังหลังจากที่คลอดไปแล้ว ก่อนคลอดจะมีการใส่สายสวนปัสสาวะด้วยนะคะแล้วทีนี้บางคนก็กลัวว่าใส่สายสวนมันจะเจ็บไหม ใส่สายสวนน่ะบอกได้เลยว่านิดเดียวนะคะคือมันจะเอาสายน่ะคือสอดเข้าไปพยาบาลจะบอกให้เราอ่ะกลั้นกลั้นลมหายใจไว้แล้วก็สอดสายเข้าไปคือบอกตามตรงเลยนะคะทุกคนนะครูองุ่นนะเป็นพยาบาลแล้วครูองุ่นใส่สายสวนปัสสาวะให้คนไข้อ่ะเป็นประจำเลยคือทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจากจากอาชีพการเป็นพยาบาลสิบห้าปีเนี่ยสิบห้ากว่าปีเนี่ยนะคะแล้วนี้ใส่สายสวนปัสสาวะให้คนไข้บอกเวลาจะใส่สายสวนเข้าไปก็บอกอ่าหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็ใส่สายเข้าไปอะไรเงี้ยคนไข้ก็จะเออนิดนึงแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ครูองุ่นตอนนั้นอ่ะที่จะคลอดลูกก็เลยลองบ้างนะคะคือครูองุ่นจะต้องเข้าห้องผ่าตัดใช่ไหมคะครูองุ่นก็รู้รู้ไหมคนที่ไม่ใส่สายสวนปัสสาวะให้ครูองุ่นคือใครเดี๋ยวเมาส์นิดนึงนะคะก็คือลูกศิษย์พยาบาลของครูองุ่นนั่นแหละที่สอนมานั่นแหละนะคะเผอิญเขาอยู่วอร์ดนั้นพอดีแล้ว ครูองุ่นเข้าไปไปเตรียมเตรียมผ่าท้องคลอดคนนี้มามาดูมามาดูแลครูองุ่นนะคะแล้วเขามาเห็นครูองุ่นปุ๊บเขาบอกหุยอาจารย์องุ่นนี่นาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแจ็คพอตเลยนะคะเจออาจารย์ของตัวเองแล้วครูองุ่นก็ได้ได้ได้ลูกศิษย์นั่นแหละค่ะเป็นคนดูแลนะคะแล้วทีนี้ลูกศิษย์ก็มาใส่สายสวนปัสสาวะให้ครูองุ่นนะคะ นะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องนี่แล้วแหละนะคะ คือครูก็เป็นพยาบาลด้วย เราเราไม่อายแล้วแหละ โอเค ทุกคนก็คงเป็นเหมือนกัน มันเป็นชีวิตธรรมชาติของคนเราอะนะคะ แต่ทีนี้ครูเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าการที่เราใส่สายสวนนะคะ ทีแรกครูหุ่นคิดว่ามันมันคงไม่เจ็บเลย แต่พอครูหุ่นโดนเอง ครูหุ่นถึงได้รู้ว่ามันเจ็บอยู่นะ แต่มันไม่ได้เจ็บมากจนขนาดเราทนไม่ได้ มันจะแค่กลึกนึงเศษเสี้ยววินาทีอะค่ะ ที่ใส่สายเข้าไปปลึก แล้วหลังจากนั้นพอมันมันพ้นปลึกเข้าไปแล้วอะมันก็หายเลย ใครเคยตรวจเว็บสเมียร์ไหม ตรวจมะเร็งปากมดลูก คล้ายๆกันนะคะ คือตอนที่ใส่ใส่ไอ้ตัวที่แบบว่าตัวถังใช่ไหมคะ เข้าไปเพื่อที่จะไปเอาเอาไม้พันสำลีไปสวอปเอาอะไรอย่างเงี้ยมาตรวจปากมะเร็งปากมดลูก ก็คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ คือมันปลึดนึงแล้วมันก็หาย เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องมายเลยตรงนี้นะคะ ไม่ต้องสนใจมันไม่มีอะไรน่ากลัว ทีนี้พอเข้าห้องผ่าตัดเราจะบอกว่ามันน่ากลัวไหมเข้าห้องผ่าตัด อันนั้นยิ่งไม่ต้องใหญ่เลย เพราะว่าพอเข้าห้องผ่าตัดคุณหมอจะบอกว่าจะเริ่มดมยาสลบแล้วนะอ่ะเดี๋ยวทำงี้นี้นี่นะอ่ะแทงสายน้ำเกลือนะ แทงสายน้ำเกลือนี่คือมันก็เจ็บกลึกนึงนั่นแหละค่ะ ก็อดทนเอานะคะ พอได้นะ แล้วพอหลังจากที่แบบให้ยาสลบอะไรเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ย เรารู้สึกตัวนะคะ แต่เราจะไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียว เราไม่รู้สึกอะไรเลย คือเราเรารู้แต่ว่ามีคุณหมอกำลังทำอะไรกับเรานะคะ แต่เรามองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันจะมีผ้าผ้ากลั้นกั้นหน้าเราอยู่ เราจะไม่เห็นว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่เราจะรู้สึกได้ว่าเขากำลังทำอะไรตรงบริเวณท้องเราอยู่ อะไรแบบนี้นะคะ แต่เราจะไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่เจ็บจนกระทั่งพอลูกออกมา เอาลูกมาให้เราดูถ่ายรูปกันในครอบครัวใช่ไหมคะ หลังจากลูกมาก็จะมีถ่ายรูปคุณพ่อคุณแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปครอบครัวกันนะคะ อพอถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จก็ให้เรานอนพักผ่อน อันนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกอะไร จนกระทั่งพอนอนพอกลับไปที่ห้องพักฟื้นนะคะ นอนคืนนึง อันนั้นก็ยังไม่เจ็บนะ จนเรารู้สึกว่าโหมันชิลๆมากเลยอะโอเค ถ้าแบบเนี้ยเราโอเค เราอยู่ได้ เนี่ยนะ เราพลิกซ้ายพลิกขวาเราเราสบายเลย เราไม่เป็นไรเลย แต่หลังจากคลอดหนึ่งวันนะคะ อันนั้นอะ ทีเนี้ยนะ แผลผ่าท้องคลอดจะปวดมากเลย ครูหงุ่นปวดมากเลยนะคะ เห็นไหมทุกคนดูนะ คนที่ คนที่คลอดเองอ่ะจะปวดตอนต้น แล้วพอคลอดเสร็จแล้วหายปิดทิ้ง ถึงแม้จะมีแผลฝีเย็บแต่มันก็ยังปวดพอทนเหมือนเรามีแผลอะไรต่างๆเฉยๆ แล้วมันหายเร็ว แต่แผลมันเล็กกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่ผ่าท้องคลอดน่ะ คือตอนต้นน่ะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยนะคะ แต่ไอ้หลังหลังจากที่แบบนอนคืนนึงผ่านมานะคะยาสลบหมดฤทธิ์น่ะอันนั้นน่ะปวดเพราะแผลใหญ่ด้วยแล้วทีนี้พอเอาลูกมาดูดนมน้ำนมไหลทีมันก็บีบมดลูกทีอันนั้นน่ะเจ็บมากปวดมากนะคะ แล้วคนที่ผ่าท้องคลอดน่ะจะปวดไปถึงเมื่อไหร่ก็คือในอาทิตย์หนึ่งหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลน่ะก็คือยังปวดอยู่นะคะใครที่สองอาทิตย์แล้วก็ยังปวดอยู่อันนั้นเป็นธรรมดาค่ะปวดนะคะมันจะมันจะแบบว่าค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะประมาณสักสามเดือนสามเดือนนี่ก็คือเริ่มดีขึ้นมากแล้วแหละนะคะเริ่มที่จะเดินเหินทำอะไรได้แล้วแต่ถามว่าหายเป็นปลิดทิ้งเลยไหมมันมันมีความมันมีสัญญาณของความแบบว่าเหมือนกลัวนิดๆในใจของเราอะค่ะ มันจะหายจริงๆนะจริงๆแบบว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้จริงๆแบบเคลื่อนไหวออกกำลังกายหรืออะไรได้แบบ กล้ามากขึ้นก็คือประมาณสักหกเดือนนะคะเพราะฉะนั้นครูหงุ่นคิดว่าประมาณครูให้เวลานะประมาณสามเดือนที่หลังจากเราผ่าท้องคลอดนะคะอันนั้นน่ะคือเราก็จะต้องค่อยๆเคลื่อนไหวค่อยๆพลิกซ้ายพลิกขวา ค่อยๆเดินนะคะอย่าอย่าหิ้วของหนักอย่าอุ้มลูกหนักๆเยอะเกินไปคือเราอาจจะต้องหาคนช่วยเรานะคะแต่ก็ไม่ใช่ให้คนอื่นทำหมดเลยมันก็คงไม่ใช่นะคะเราเป็นแม่เราก็ดูลูกอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่าเราให้หาคนมาช่วยหน่อยเพราะว่าช่วงนี้หลังจากที่ผ่าท้องคลอดใหม่เนี่ยเราจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะการเดินเหินเราจะไม่สะดวกเพราะว่าเราเจ็บแผลมากนะคะแล้วช่วงนี้ลูกก็จะร้องงอแงมากแล้วเราก็จะไม่รู้ใจลูกด้วยยิ่งใครนะคะเป็นลูกคนแรกอะเราจะแบบเหมือนมึนงงไม่รู้จะทำอะไรกับลูกค่ะไม่รู้จะเลี้ยงลูกยังไงดีเอ่อไม่รู้ว่าจะลูกร้องแบบนี้เพราะว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือเปล่าลูกร้องแบบนี้เพราะว่า หิวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้จะตอบสนองลูกยังไงดีด้วยนะคะยิ่งถ้าเราไม่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ใกล้เราเราก็จะแบบกังวลแล้วเครียดอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้นะคะเพราะฉะนั้นครูหงุ่นแนะนำให้หาใครสักคนมาเป็นเพื่อนเรานะคะแต่ถ้าใครเป็นท้องสองอย่างครูหงุ่นตอนนี้ท้องอยู่นะคะแล้วก็เป็นท้องสองเนาะ เพิ่งเพิ่งรู้ว่าตัวเองท้องอะค่ะทุกคนนะมันก็พอดีเลยว่าครูหงุ่นก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องให้ความรู้คุณแม่ด้วยใช่ไหมคะเกี่ยวกับการดูแลลูกเรื่องอาการสุขภาพการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พอดีเลยนะคะทุกคนพอดีแหละครูหงุ่นก็คงจะทุกคนก็ดำเนินติดตามชีวิตของครูหงุ่นไปแล้วกันนะคะถ้าใครท้องเหมือนครูหงุ่นตอนนี้ก็ก็ไปด้วยกันนะคะทุกคนเราไปด้วยกันเนาะครูหงุ่นคิดว่าจากการที่ครูหงุ่นมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งแล้วพอมาครั้งนี้ท้องสองครูหงุ่นเริ่มมองออกแล้วแหละว่าครูหงุ่นจะต้องเจออะไรบ้างแล้วมันทำให้ครูหงุ่นนะรับมือได้ดีขึ้นเตรียมใจได้ดีขึ้นมันก็เป็นธรรมดาของคนเราอะนะคะว่ายิ่งเราบางคนนะท้องที่สามท้องที่สี่อันนี้เขายิ่งชิลใหญ่เลยใช่ไหมคะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องเป็นเจออะไรบ้างเขาก็รับมือได้ดีกว่าสำหรับใครท้องแรกนะคะที่ฟังครูหงุ่นอยู่ตอนนี้นะคะก็ ฟังครูองุ่นเล่าแล้วเนาะนะคะ ก็ให้คิดซะว่าประสบการณ์ที่ครูองุ่นเจอเนี่ยคือเป็นประสบการณ์ของทุกคนแล้วกัน เพื่อที่มันจะได้ลดลดหนักเป็นให้มันเป็นเบาให้มันชิลให้เรารู้ว่านี่ไงที่ครูองุ่นบอกว่ามันต้องเจอ นี่ไงมันก็เจอ โอ้มันก็เป็นแบบนี้แหละครูองุ่นก็บอกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะได้ไม่มันไม่ต่างกับความคาดหวังของเรามาก คือในในหนังในทีวีบอกว่าคลอดลูกแล้วดี อย่างถ้าใครดูอะไรนะ อุ้มรักอลวนใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่แบบดังๆอยู่เนาะ แล้วก็จะมีการอุ้มท้องแล้วก็ผ่าท้องคลอดแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบทุกคนก็จะชิลๆแบบรักลูกดีใจให้นมลูกมีความสุขอะไรเงี้ย ในหนังมันจะแบบว่าเหมือนทุกอย่างมันดู perfect ดูสบายดูมีความสุข แต่ในความจริงอ่ะมันต่างกันราวฟ้ากับดินเลยค่ะทุกคน คือลูกก็จะร้องเราก็จะเครียด เอ๊ะเราต้องดูลูกยังไง เอ๊ะแล้วลูกกลับบ้านแล้วเราจะยังไงแอร์เท่านี้พอดีไหมลูกจะหนาวไปไหม มันกังวลสารพัดค่ะตั้งแต่ไม้ขีดไฟยันเรือรบนะคะ นั้นเราก็จะเครียดนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราก็จะแบบว่าปวดแผลด้วยนะคะ นอนก็ไม่เพียงพอเพราะว่าลูกลุกขึ้นมากินนมตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะโทรมมากนะคะ น้ำหนักถ้าใครดูแลลูกเองหมด น้ำหนักก็จะลดลงแบบพวบพวบเลยกินข้าวไม่ค่อยได้ แล้วก็ขนาดแค่ไปเข้าห้องน้ำไปอุจจาระค่ะ ยังไม่ยังไม่เสร็จธุระดีเลย คือลูกร้องรีบวิ่งออกมาหาลูกแล้ว อาบน้ำนี่ก็อาบแบบลวกๆอะค่ะ รีบไปรีบมาเพราะเดี๋ยวลูกจะร้องอะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่ความรีบชีวิตเร่งรีบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้เห็นหน้าผู้คน มันเป็นแบบนั้น อันนั้นคือความเป็นจริงนะคะ ถ้าทุกคนเจอแบบนั้นอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ นั่นคือความจริง ครูองุ่นเล่าให้ฟังแล้วนะ นั่นคือความจริง แต่หลังจากนั้นประมาณสัก หกเดือนนะ ลูกเริ่มโตมันหกเดือน ลูกก็จะนอนเป็นระบบมากขึ้นละ นอนยาวประมาณ แปด เก้า สิบ ชั่วโมง บางทีนะลูกอย่างลูกของครูองุ่นนะคะ นอนตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ ยาวไปจนถึงหกโมงเช้าเลย แล้วมันก็จะทำให้เราเริ่มเริ่มมีเวลามากขึ้น มีเวลาในการจัดการตัวเอง เช่นเก็บนมเข้าสต็อก มีเวลาในการที่จะแบบมาพูดคุยกับสามี ทำโน่นทำนี่ กินข้าว อะไรอย่างเงี้ยได้ดีขึ้น คือก่อนหน้านี้ลูกอ่ะไม่เป็นอันหลับมันนอนนะคะ เราก็จะแบบกินข้าวก็จะรีบๆ ไม่ค่อยได้คุยกับใคร ดูหนังดูทีวีไม่ต้องดูหรอกข่าวอะไรไม่ต้องดูอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนให้อดทนไว้ประมาณสักหกเดือนหลังจากนั้นอ่ะ มันจะเริ่มดีขึ้น ยิ่งพอลูกขวบหนึ่งขึ้นอ่ะ อันนั้นอ่ะ มันจะยิ่งดีขึ้นมากๆ เพราะเราจะเริ่มปรับตัวได้แล้ว เราจะเริ่มออกไปนอกบ้าน พาลูกไปเดินเล่นไปโน่นไปนี่ เราก็จะเริ่มผ่อนคลายจิตใจเรา เราก็จะได้ไม่เครียดนะคะที่สำคัญครูอยากให้คุณแม่เนาะ ใครที่คลอดลูกอ่ะ ก็คือเราต้องหาหาเวลาออกไปเดินนอกบ้านบ้างนะคะ พาลูกออกไปเดินด้วยก็ได้ ถ้าแบบว่ามันมันไม่ดูไม่อันตรายเนาะ แต่ช่วงนี้มันโควิดนะคะ เราก็ไม่อยากพาลูกไปไหนนะคะ แต่ถ้าหากว่า นอกบ้านเรามีสวนสนามหญ้าอะไรเงี้ย ก็พาลูกออกไปสูดอากาศหน่อยนะคะ มันจะช่วยลดความเครียดให้ทั้งเราแล้วก็ลูกด้วย แล้วก็จะช่วยลูกในการปรับตัวได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ครูองุ่นก็ให้รายละเอียดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครนะคะฟังครูองุ่นอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ครูองุ่นเล่าช่วงไหนให้ฟังนะคะ เล่าอะไรให้ฟัง หรืออยากถามอะไรครูองุ่นนะคะ ให้ขยายความอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ ครูองุ่นยินดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับผู้ subscribe คนใหม่นะคะ new subscriber นะคะครูองุ่นต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามนะคะ แล้วครูองุ่นจะมาแชร์คลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะอ้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูองุ่นจะต้องไปหาคุณหมอเพื่อไปฝากครรภ์ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวครูองุ่นจะมาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงวัยสี่สิบนะคะ ครูองุ่นนี่แหละค่ะวัยสี่สิบนะคะ ตั้งท้อง แล้วคุณหมอจะต้องทำอะไรกับเราบ้างนะคะ มันคงเยอะน่าดูละค่ะ มันคงไม่เหมือนสาวๆท้องอะนะคะ เรามันเหมือนแบบคนอายุวัยหนึ่งท้องแล้วนะคะ มันคงมีอะไรตรวจเยอะเลย แต่เอาค่ะนะคะ ครูองุ่นก็จะสู้เหมือนกันเนาะนะคะ เพราะว่ามันมันมาแล้วนะคะ คือเพราะว่าลูกมาแล้วนะ พอลูกมาแล้วเราก็คงต้องต้องรับเตรียมตัวนะคะ ก็วันนี้ครูหมูก็จะมาเล่าแค่นี้ละค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ